ก็ขอสวัสดีเหล่านักสืบสำนักงานนักสืบบูโซและผู้มีพลังพิเศษทุกท่านด้วยครับผมวันนี้พลานิเมะจะมาเล่าเนื้อหาอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าคณะประพันธกรจรจัดนะครับผมส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นก่อนที่เราจะไปสืบคดีหรือจะไปไขคดีอะไรต่างๆก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกเราด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับเริ่มเรื่องมาก็จะเจอตัวเอกอย่างอาซึชินากาจิมะนะครับผมคือพ่อหนุ่มคนนี้ก็กำลังจินตนาการถึงข้าวราดน้ำชาที่เคยกินนะคือเขาหิวนะตอนนี้เพราะว่าเขาเพิ่งโดนไล่ออกจากบ้านเด็กกำพร้ามาแล้วก็ไม่มีเงินติดตัวเลยนะคือตอนนี้เด็กหนุ่มคนนี้พยายามที่จะไปปล้นใครก็ได้นะที่ผ่านทางมาเขาก็เลยรออยู่แต่ว่าก็ไปเจอแต่ละคนก็ไม่น่าปล้นเท่าไหร่ทีนี้ก็ไปเจอคนที่ลอยน้ำมานะครับผมอาซึชิก็ว่าจะไปช่วยก็เลยลงไปช่วยนะครับผมก็ช่วยเสร็จแล้วชายคนนี้ก็บอกว่ามาช่วยทำไมวะนี่มันการฆ่าตัวตายของฉันนี่คือเขาตั้งใจฆ่าตัวตายนะคือมาช่วยทำไมอ่ะมาขัดขวางทำไมเนี่ยและด้วยความเหนื่อยและความหิวนะครับผมท้องของอาซึชิก็ร้องนะทำให้ชายที่จะฆ่าตัวตายชวนอาซึชิไปกินข้าวนะแต่เขาก็ไม่มีเงินเหมือนกันนะเพราะว่ากระเป๋าตังค์ลอยไปกับน้ำแล้วอันนี้ฮาทันใดนั้นอีกฝั่งของแม่น้ำก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวนะครับผมคนคนนี้ชื่อคุณนิคิดะนะครับผมใส่แว่นนะซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของชายที่จะฆ่าตัวตายนะครับผมชายที่อาซึชิช่วยไว้นะครับผมที่กำลังจะฆ่าตัวตายนะเขาก็ขอให้คุณนิคิดะเลี้ยงข้าวแทนนะครับผมหลังจากนั้นเขาก็แนะนำตัวเองว่าเขาชื่อโอซามุดาไซครับเหตุการณ์ต่อมาจะเป็นที่ร้านอาหารนะครับผมทั้งสองพาอาซึชิไปเลี้ยงข้าวนะโดยคุณนิคิดะและดาไซบอกว่าเขาสองคนทำงานในสำนักงานนักสืบนะครับผมที่มีไว้สำหรับบุคคลที่มีพลังเหนือธรรมชาตินะโดยอาซึชิก็รู้จักนะครับและงานที่ทั้งคู่ติดตามอยู่ตอนนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับตามหาเสือที่กำลังอาละวาดอยู่นะครับผมเมื่ออาซึชิได้ยินอย่างนั้นก็ขอตัวกลับก่อนเลยนะครับเหมือนกำลังจะกลัวอะไรบางอย่างนะขณะที่อาซึชิกำลังจะเดินหนีนะครับก็โดนคุณนิคิดะจับตัวไว้นะโดยคุณนิคิดะนั้นได้ถามอาซึชิว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับเสือตัวนี้หรือเปล่าอาซึชิก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่เขาจะโดนไล่ออกจากบ้านเด็กกำพร้าก็ได้มีเสือบุกอาละวาดที่บ้านเด็กกำพร้าเหมือนกันนะครับผมหลังจากที่เขาออกมาแล้วเสือก็ยังตามเขาไปทุกที่นะครับผมจึงคิดได้ว่าเสือตัวนี้กำลังล่าเขาอยู่เขาก็เลยกลัวนะดาไซจึงคิดไอเดียที่จะใช้อาซึชิในการล่อเสือตัวนี้ดาไซจึงพาอาซึชิไปที่โกดังแห่งหนึ่งนะครับผมโดยก่อนที่จะไปดาไซได้มอบกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งให้กับคูนิคิดะเอากลับไปที่หน่วยงานในขณะที่ดาไซกับอาซึชิกำลังรอเสือโผล่มานะดาไซก็บอกอาซึชิว่าเสือไม่โผล่มาหรอกและยังได้บอกอีกว่าบ้านเด็กกำพร้าถ้าไม่มีเงินพอที่จะเลี้ยงเด็กจะไม่ไล่เด็กออกมาคนเดียวแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลเกินไปและทุกที่ที่เสือออกอาละวาดจะเป็นที่ที่อาซึชิอยู่เสมอทันใดนั้นเมื่อพระจันทร์เต็มดวงร่างกายของอาซึชิก็กลายร่างเป็นเสือนะแท้จริงแล้วเขามีเป็นผู้มีพลังพิเศษเหมือนกันนะครับผมและได้เข้าจู่โจมดาไซดาไซจึงได้ใช้พลังพิเศษของตนเมื่อดาไซสัมผัสใส่ผู้มีพลังพิเศษคนอื่นจะสามารถลดพลังได้นะครับผมโอ้โหอันนี้พลังโคตรโกงเลยคือทำให้อาซึชิของเราคืนร่างนะคุณนิคิดะและคนในหน่วยงานก็ได้มาถึงนะครับผมก็คือเนื่องจากกระดาษโน้ตนั้นที่ดาไซให้ไว้ก็บอกว่าจับเสือได้แล้วนะเมื่ออาซึชิตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้นะครับผมตอนที่ตัวเองเป็นเสือและได้เห็นมือของตัวเองนั้นเป็นเสืออยู่ก็เลยสลบไปอีกนะอันนี้ตลกเลยหลังจากเจ้าเสือของเราตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องพักนะครับผมดาไซก็ยืนรออยู่ข้างหน้านะดาไซได้ชวนอาซึชิมาเป็นนักสืบพิเศษแต่อาซึชิก็ปฏิเสธนะครับผมเพราะว่าตัวเองควบคุมพลังไม่ได้ดาไซจึงได้บอกว่าจะช่วยหาหน่วยงานที่เหมาะสมให้นะเหตุการณ์ต่อมาเป็นระหว่างทางที่ดาไซและอาซึชิได้เจอกับคุนิคิดะนะครับผมโดยคุนิคิดะบอกว่ามีเรื่องใหญ่เกิดที่สำนักงานนักสืบนะจึงมาตามตัวดาไซกลับไป เมื่อไปก็พบคนร้ายนะครับผมได้วางระเบิดและจับตัวประกันเอาไว้ด้วยนะดาไซได้คิดวิเคราะห์ว่าระเบิดเป็นระเบิดที่รุนแรงถ้าหากได้อะไรเข้าไว้ก็น่าจะเบาลงหน่อยแล้วก็ฉากนี้ก็ฮานะเหมือนว่าจะใช้พลังพิเศษนะแต่ไม่เขาเป่ายิงฉุบกันนะระหว่างดาไซกับคุนิคิดะนะว่าใครแพ้ก็ต้องออกไปจัดการนะปรากฏว่าคุนิคิดะเป่าแพ้นะก็เลยทำให้ต้องออกไปจัดการกับคนร้ายนะครับผมเมื่อคุนิคิดะออกไปก็โดนสั่งให้ยืนบนโต๊ะไม่งั้นจะกดระเบิดดาไซจึงให้อาซาชิออกไปเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อให้ผู้ร้ายเผลอนะและจะให้คุนิคิดะจัดการก็เป็นไปตามแผนครับผมเมื่อคนร้ายเผลอคุนิคิดะก็เลยใช้พลังนะครับผมบทประพันธ์ด็อปโปเป็นการที่คุนิคิดะสร้างสิ่งที่เคยเห็นโดยการเขียนใส่สมุดนะคุนิคิดะได้สร้างปืนลวดขึ้นมาและสามารถแย่งรีโมทกดระเบิดไว้ได้สำเร็จแต่ด้วยความประมาทของคุนิคิดะและดาไซจึงโดนแย่งรีโมทกลับไปคนร้ายจึงจะกดระเบิดนะทำให้ระเบิดนับเวลาถอยหลังอาซึชิได้ตัดสินใจผลักตัวประกันออกไปและเอาตัวเองก่อระเบิดไว้เพื่อลดแรงระเบิดนะครับผมปูฉากนี้คือเท่มากถ้าเป็นผู้หญิงนี่แบบหลงรักตายเลยแต่ระเบิดก็ไม่ระเบิดนะครับผมเพราะว่าเหตุการณ์นี้เขาจัดฉากโดยดาไซนะดาไซต้องการทดสอบนะครับว่าจะเหมาะสมเกี่ยวกับสำนักงานนักสืบหรือเปล่าแล้วก็ประธานหน่วยงานนักสืบก็รับอาซึชิเข้าเป็นนักสืบพิเศษโดยที่คนร้ายตัวประกันก็คือทานิซากิกับนาโอมิที่เป็นพี่น้องกันนะคือ2คนนี้เป็นพี่น้องกันนะครับและเหตุการณ์ต่อมาก็มีคนมาจ้างวานให้ตรวจสอบเกี่ยวกับกลุ่มที่ทำงานอยู่หลังออฟฟิศนะครับว่าเป็นพวกค้าของเถื่อนหรือเปล่าคุณนิคิดะเห็นว่าเป็นงานไม่ยากจึงส่งอาซึชิกับทานิซากิไปแต่คุณนิคิดะให้คำแนะนำกับอาซึชิว่าให้ระวังพวกพอร์ตมาเฟียโดยเฉพาะคนที่ชื่อโอคุตากาวะเมื่ออาซึชิและ2พี่น้องนั้นไปก็ถึงสถานที่ก็รู้ว่าเป็นกับดักนะครับคนที่ว่าจ้างอย่างฮิงูจิก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกพอร์ตมาเฟียพวกฮิรุงิก็ได้เปิดฉากยิงใส่พวกอาซึชินะครับผมแต่นาโอมิก็มารับกระสุนจนบาดเจ็บสาหัสทานิซากิเห็นน้องสาวตัวเองโดนยิงต่อหน้าจึงใช้พลังพิเศษของตนนะครับผมเป็นการสร้างภาพลวงตาเข้าไปนะครับแต่ทันใดนั้นโอคุตากาวะก็มาพอดีนะครับและจัดการทานิซากิด้วยพลังลาโซมอนเป็นพลังปีศาจที่ออกมาจากร่างโดยโอคุตากาวะก็ได้บอกเป้าหมายของพอร์ตมาเฟียว่าเสือหรืออาซึชินั่นเองนะครับผมเนื่องจากมีคนให้ค่าหัวมาแพงพอตัวเลยเนี่ยอาซึชิได้เห็นว่าตัวเองเป็นต้นเหตุจึงเข้าต่อสู้กับโอคุตากาวะนะแต่ก็สู้ไม่ได้จนเสียขาไปข้างนึงแต่พลังของเสือจึงฟื้นสภาพได้ปกตินะเมื่อการต่อสู้เริ่มจะบานปลายดาไซก็ได้มาหยุดการต่อสู้ไว้นะครับดาไซรู้เนื่องจากแอบใส่เครื่องดักฟังไว้ที่เสื้อฮิงูจินะพอร์ตมาเฟียจึงยอมถอยไปเพราะความกลัวที่มีต่อดาไซเพราะว่าเป็นอดีตบริหารของพอร์ตมาเฟียทีเดียวเลยนะเนี่ยหลังจากการต่อสู้จบลงทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้รับการรักษาจากคุณโยซาโนะคุณนิคิดะได้คุยกับอาซึชิเกี่ยวกับการบุกของพวกแก๊งมาเฟียนะครับผมทำให้เจ้าแว่นของเรานั้นกลัวอย่างมากเลยอาซึชิจึงโทรไปหาฮิงูจิเพื่อมาบอกว่าจะออกจากการเป็นนักสืบและให้ขอร้องพวกพอร์ตมาเฟียไม่ให้บุกไปที่สำนักงานนักสืบอีกนะคือเขาจะให้มาตามจับตัวเขาแทนนะฮิงูจิก็รับข้อเสนอของอาซึชินะครับผมเมื่อวางสายจากฮิรุงิลงกับผิดคำพูดเรียกกลุ่มกิ้งก่าดำไปบุกสำนักงานนักสืบนะคือแบบโอ้โหแย่จริงๆและเมื่ออาซึชิเดินออกมาสักพักก็มีเสียงดังขึ้นที่สำนักงานอาซึชิกลับตัวไปก็เห็นพบว่ากลุ่มกิ้งก่าดำโดนจัดการหมดแล้วด้วยฝีมือของเรานักสืบพิเศษนะก็เท่ดีในขณะที่กำลังเก็บกวาดออฟฟิศจากการบุกของกลุ่มกิ้งก่าดำก็ได้มีคดีของอาซึชิเข้ามาได้ออกไปไขคดีกับลัมโปนะเพราะว่าลัมโปเราทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากไขคดีเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุก็เจอกับสารวัตรและศพหญิงสาวถูกยิง3นัดกลางอกที่เพิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำนะศพคือคุณตำรวจชื่อว่าคุณยามากิวะนะครับผมเป็นตำรวจที่ทำคดีเกี่ยวกับการทุจริตของนักการเมืองชื่อดังอยู่แต่ไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมทันใดนั้นแหที่ตำรวจโยนลงไปในน้ำก็ติดเข้ากับร่างของชายคนหนึ่งคนนั้นก็คือดาไซที่พยายามฆ่าตัวตายนะคือไอ้นี่มันจะฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลยฮะ หาจริงวันนี้ตำรวจไม่อยากให้ลัมโปไขคดีนี้เนื่องจากคิดว่าลัมโปน่าจะมีความสามารถและคิดว่าลูกน้องตัวเองเก่งกว่านะลัมโปจึงทำให้ลูกน้องของสารวัตรอย่างคุณซึกิโมโตะไขคดีภายใน60วินาทีซึ่งแน่นอนว่าทำไม่ได้แน่นอนสารวัตรจึงลองให้ลัมโปไขคดีภายใน60วินาทีเช่นกันเลนโปจึงได้ใช้พลังของตัวเองนะครับผมที่มีชื่อว่าการสันนิษฐานขั้นสุดยอดนะโดยการสวมแว่นตาและไขคดีโดยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็รู้เลยว่าคนร้ายคือใครก็คือคุณซึกิโมโตะนั่นเองนะคุณซึกิโมโตะก็ได้ชักปืนออกมาจ่อที่ลัมโปแต่อาซึชิก็ได้เข้าไปชนแล้วก็คุมตัวไว้นะคุณซึกิโมโตะได้รับสารภาพนะแล้วก็บอกว่าเข้ามาเป็นตำรวจด้วยอำนาจของนักการเมืองคนหนึ่งนะครับผมโดยแลกกับการต้องทำตามคำสั่งซึ่งเป็นนักการเมืองที่คุณยามากาวะตามสืบอยู่เมื่อยามากาวะได้หลักฐานสำคัญมาสกิโมโตะจึงได้เข้าไปคุยแล้วก็ให้ทิ้งหลักฐานไปนะเมื่อคุณยามากาวะไม่ยอมสกิโมโตะเลยพยายามจะยิงตัวตายยามากาวะเข้ามาแย่งปืนจึงลั่นไปโดนกลางอกของยามากาวะจึงทำลายหลักฐานด้วยการยิงซ้ำอีก2นัดเหมือนพวกมาเฟียนะเมื่อไขคดีสำเร็จสารวัตรก็ได้ขอบคุณคุณลัมโปนะดาไซยังได้บอกอีกว่าจริงๆแล้วลัมโปเป็นคนเดียวที่ไม่มีพลังพิเศษนะดาไซได้พิสูจน์ตอนลัมโปไขคดีดาไซแตะผมที่ลัมโปเพื่อจะลบพลังนะแต่ก็ไม่เป็นผลก็คือไอเนี่ยมันเก่งจริงๆอ่ะมันสันนิษฐานเก่งจริงไม่ได้ใช้พลังเลยโหเท่ว่ะจากนั้นเหตุการณ์ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้นะครับผมได้กำลังสืบคดีคนหายไปอย่างไร้ร่องรอยในเมืองนะครับจึงได้ไปหาพ่อค้าข่าวนะครับผมเพราะว่าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับคนหายนะจึงได้ไปเจอแท็กซี่คันหนึ่งที่รับผู้โดยสารเป็นคนที่หายไปได้คุยกันกับแท็กซี่เหมือนกันนะครับผมว่าไปที่โรงแรมร้างแห่งหนึ่งเมื่อขึ้นไปบนโรงแรมก็ได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงเมื่อขึ้นไปดูก็เจอผู้หญิงจมน้ำอยู่ในตู้กระจกคุนิคิดะได้ช่วยเธอออกมานะครับเธอมีชื่อว่าซาซากิโนบุกะแล้วก็ไปเจอคนหายที่เหลือไม่ได้เนื่องจากคนร้ายได้ปล่อยแก๊สพิษในวันต่อมาหนังสือพิมพ์เขียนว่านักสืบพลาดทำให้ช่วยคนที่โดนจับไม่ได้นะซึ่งเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากทั้ง3ก็ได้ไปเจอคนขับแท็กซี่อีกครั้งนะและคราวนี้คุณนิคิดะได้บอกว่าคนขับแท็กซี่เป็นคนร้ายจากหลักฐานต่างๆคนขับแท็กซี่ได้สารภาพบอกว่ามีคนสั่งให้ทำอยู่เบื้องหลังเป็นพวกค้าอวัยวะใต้ดินนะและให้พวกคุณนิคิดะปกป้องจนกว่าจะถึงมือตำรวจนะเนื่องจากหนึ่งในคนที่ลักพาตัวเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับพวกพอร์ตมาเฟียทันใดนั้นพวกพอร์ตมาเฟียที่ได้บุกมาหาคนขับแท็กซี่คนขับแท็กซี่ก็ได้รีบหนีไปนะครับผมคุณนิคิดะก็เลยให้ดาไซตามไปและให้อาซึชิไปเรียกตำรวจได้มีการปะทะกันระหว่างคุนิคิดะกับโอคุตากาวะนะการต่อสู้ค่อนข้างจะสูสีแต่ตำรวจมาซะก่อนจึงไม่รู้ผลนะจากนั้นได้มีข้อความจากผู้ส่งสารอาชัวบอกให้หาระเบิดให้ทันก่อนพระอาทิตย์จะตกนะไม่งั้นคือจะมีคนตายจำนวนมากเลยนะเรนโปได้หาตำแหน่งระเบิดโดยการสันนิษฐานซึ่งหาระเบิดเจอแต่ว่าไม่สามารถกู้ทันเวลาได้แน่นอนพวกเจ้าแว่นได้เดินทางไปยังที่เป็นที่ฐานที่ตั้งของคนที่วางระเบิดนะครับเมื่อไปถึงก็ได้เจอกับผู้ที่มีพลังพิเศษโดยเจ้าแว่นเราได้ต่อสู้นะแล้วก็ให้ดาไซและเจ้าเสือไปหากุญแจเพื่อปลดระเบิดนะครับพลังของตัวร้ายก็คือการแปะเลขไว้ที่ศัตรูนะครับผมสามารถบังคับเลขที่อยู่บนมือได้ถ้าเป็นเลข0เมื่อไหร่ก็จะตายทางฝั่งของดาไซได้สู้กับชายร่างใหญ่ครับผมไม่มีพลังนะและศัตรูที่สู้กับเจ้าแว่นอยู่ก็คือเป็นคนที่ถือกุญแจเมื่อมันรู้ว่าคุณนิคิดะกำลังตามหากุญแจอยู่จึงหักทิ้งนะคุณนิคิดะและดาไซทั้งคู่สู้ไม่ได้เลยสลับคู่ต่อสู้กันนะครับผมแล้วก็ชนะมาได้นะส่วนเรื่องกุญแจก็ได้เจ้าแว่นสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมหลังจากนั้นก็ได้ไปยังสถานที่ส่งข้อความไปให้คนที่คิดว่าเป็นคนร้ายโดยคนที่โผล่มาคนก็คือคนร้ายแน่นอนนะโผล่มาคนแรกอะและคนนั้นก็คือโลกุโชนะครับผมที่เป็นพ่อค้าข่าวนะแต่ก็ไม่ใช่คนร้ายนะคือเขาแค่มา ดูหน้าคนร้ายแล้วก็คนร้ายแท้จริงก็คือซาซากิโนบุโกะเป็นแฟนของราชาอาชัวนะครับเป็นผู้วางระเบิดและตายในเหตุการณ์ระเบิดอาชัวเธอได้ยิงปืนมาที่คุนิคิดะแต่โรกุโชมารับกระสุนไว้นะดาไซได้จ่อปืนไปที่เธอแต่ไม่สามารถยิงได้จึงทิ้งปืนแต่โรกุโชก็เก็บปืนขึ้นมาและยิงไปที่ซาซากิโนบุโกะเสียชีวิตไปการล้างแค้นให้พ่อของเขาที่ตายในเหตุการณ์ระเบิดอาชัวนะเหตุการณ์ต่อมาเป็นระหว่างที่ดาไซกำลังเดินอยู่กับเด็กสาวคนหนึ่งที่มีพลังระเบิดออกมานะตัดภาพไปที่อาซึชิได้ออกไปซื้อของกับคุณโยซาโนะในขณะที่อยู่บนรถไฟพวกพอร์ตมาเฟียได้สร้างความวุ่นวายขึ้นนะโดยบอกว่าระเบิดหน้าขบวนและท้ายขบวนทั้งคู่เลยแยกย้ายกันไปจัดการนะครับผมโยซาโนะที่ไปทางขบวนหน้าได้พบกับผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดของพอร์ตมาเฟียนะคนนี้ชื่อว่ามอโตจิโร่คาอิจิและด้วยพลังพิเศษของโยซาโนะก็คือการสามารถฟื้นฟูบาดแผลได้เรื่อยๆทำให้เอาชนะมาได้นะตัดมาที่อาซิชิได้เจอกับเด็กสาวที่ชื่อว่าเคียวกะอิซุมิซึ่งเป็นคนที่ดาไซเจอก่อนหน้านี้นะครับผมพลังของเธอคือปีศาจหิมะเป็นพลังที่มีปีศาจออกมาจากร่างเมื่อได้รับคำสั่งจากโทรศัพท์แต่ก็ด้วยความแข็งแกร่งของอาซิชิที่สามารถควบคุมพลังได้แล้วก็เอาชนะมาได้นะครับผมแต่ว่าระเบิดอีกลูกก็ติดตัวอยู่ที่เคียวกะเคียวกะจึงโดดออกทางรถไฟไปนะเพื่อปกป้องทุกคนแต่อาซิชิก็ได้โดดตามไปช่วยเคียวกะไว้ได้ทันเมื่อเคียวกะตื่นขึ้นมาก็พบว่าคุนิคิดะและอาซิชิได้ถามเกี่ยวกับพอร์ตมาเฟียเคียวกะได้บอกว่าเธอเป็นนักฆ่าของพอร์ตมาเฟียและสั่งการโดยโอคุตากาวะตัดภาพมาที่ดาไซนะครับผมโดนพวกพอร์ตมาเฟียจับไว้นะอาซิชิได้พาเคียวกะเที่ยวตามที่ต่างๆจนมาถึงสถานีตำรวจเพื่อจะมอบตัวเพราะถ้ากลับไปที่พอร์ตมาเฟียก็จะถูกฆ่าอยู่ดีทันใดนั้นโอคุตากาวะก็มาจับตัวอาซึชิไปเมื่อทางสำนักงานนักสืบรู้จึงให้ทุกคนรวมตัวกันแล้วก็ไปเอาอาซึชิกลับมานะทางด้านดาไซกำลังต่อสู้กับคู่หูอย่างชูยะคือเป็นคู่หูเก่านะครับผมโดยผลก็คือชูยะได้ปล่อยตัวดาไซไปแล้วบอกว่าโอคุตากาวะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ต้องการตัวเสือไว้ทางด้านนักสืบพิเศษก็ได้ใช้พลังของเรนโบว์ในการหาตำแหน่งและให้คูนิคิดะขับเรือไปตามหานะทางด้านโอคุตากาวะก็โดนเคียวกะหักหลังนะครับเพราะว่ารู้สึกดีกับอาซึชินะโดยการวางระเบิดเรือที่อยู่ตอนนี้เมื่ออาซึชิฟื้นเคียวกะก็โดนโอคุตากาวะจับตัวไว้แล้วอาซึชิจึงทำการต่อสู้กับโอคุตากาวะนะและในที่สุดโอคุตากาวะก็พ่ายแพ้อาซึชิสามารถช่วยเคียวกะได้หลังจากนั้นกลับมาท่านประธานก็รับเคียวกะเป็นนักสืบพิเศษเหมือนกันนะทางด้านพอร์ตมาเฟียโอคุตากาวะที่นอนนิ่งบนเตียงหลังจากบาดเจ็บที่ต่อสู้กับอาซึชิก็ถูกจับตัวไปฮิงุจิได้ตามไปช่วยแต่ไปคนเดียวก็สู้ไม่ได้เหมือนกันทันใดนั้นกลุ่มกิ้งก่าดำก็เข้ามาช่วยและสามารถช่วยโอคุตากาวะไว้ได้ทางด้านอาซึชิและเคนจิก็ได้ตามสืบคดีเกี่ยวกับการระเบิดนะได้ไปเจอกับแก๊งแก๊งหนึ่งได้ถามเกี่ยวกับเหตุการณ์รถระเบิดแก๊งก็ไม่รู้เรื่องนะเมื่อเคนจิและอาซึชิมาก็โดนแก๊งเข้าลุมเคนจิได้โชว์พลังของเขาก็คือพลังเหนือมนุษย์ในตอนที่หิวและหลับในตอนที่อิ่มนะดาไซได้ข้อมูลเกี่ยวกับคนที่สนใจในเสือก็คือพวกกิลนะครับณวันนั้นหัวหน้ากิลอย่างฟรานซิสได้เข้ามาเจรจากับประธานฟุกุซาวะว่าจะขอซื้อหน่วยงานนักสืบพิเศษแต่ก็โดนปฏิเสธไปในตอนที่พวกกิลกำลังกับเคนจิได้ไปส่งด้วยนะหลังจากนั้นเคนจิก็หายตัวไปอาซึชิทานิสกิและนาโอมิได้ออกตามหาตัวเคนจิทันใดนั้นนาโอมิก็หายตัวไปอีกทำให้ทานิสกิโกรธมากและทุกคนก็เข้ามาในอีกมิติหนึ่งที่สร้างโดยลูซี่หนึ่งในสมาชิกกิลโดยให้เล่นเกมไล่จับกับแอนตุ๊กตาของลูซี่คนที่สามารถเปิดประตูได้จะชนะและช่วยเพื่อนที่โดนจับออกไปได้แต่ถ้าแพ้ต้องโดนจับไปเหมือนกันคนที่ไม่อยากเล่นให้เดินออกประตูไปแต่จะลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคนที่ยังเล่นเหลืออยู่เพียงอาซึชิทานิสกิและลุงคนหนึ่งโดยเมื่อเริ่มเกมทานิสกิก็พลาดโดนจับตัวไปคนแรกเล่นไปเล่นมาอาซึชิเราก็โดนจับได้นะแต่สุดท้ายเป็นแผนอาซึชิ ที่ใช้ภาพลวงตาปิดประตูไว้ทำให้คิดว่าอาซึชิเข้าไปในประตูแล้วทำให้ชนะกันมาได้นะครับผมหลังจากที่ออกมาโลกปกติเคียวกะก็ได้มาหาอาซึชิและก็ได้พบกับลุงคนปริศนาทำให้เคียวกะสั่นทั้งตัวเพราะคนนั้นก็คือหัวหน้าใหญ่ของพอร์ตมาเฟียโมริโอไกและสำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับคณะประพันธ์กรจรจัดนะครับผมก็สามารถไปหารับชมกันได้นะครับผมสนุกจริงๆครับเรื่องนี้ผมอยากให้ไปรับชมกันจริงๆนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้กับพารานิเมะต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ